3 ลูกยังไง Candy Burst คูณ 2 ยังไงล่ะ ได้มา 614 นะครับผมเปิดนี้ เยอะ เอาให้สุด เอาแบตมึงอย่าเพิ่งหมด เอาให้สุด เอาให้สุด มาดิยังไง เปิดนี้เท่าไหร่ เปิดนี้เท่าไหร่ ตู้มีอีก ได้มา700นะครับผม759พอเลยครับผมพอเลยพักแล้วครับ แตกแล้วรางวัลก้อนโตซุปเปอร์มโหฬารรางวัล mega นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับน้องๆหนูๆ
ก็กราบสวัสดีท่านสมาชิกด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง lagalaxy1 เสี่ยโป้นะครับผมแล้วเราก็อยู่ในเกม Candy Burst ในค่าย PGslot นะครับผมตอนนี้เราก็มาที่ทุน 1,000 บาทนะครับ ตอนนี้เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย มันหมุนให้ดูว่ามันจะแตกหรือเราจะโดนแดกนะครับผม ตอนนี้เราก็เปิดละ12 บาทนะครับ หมุนไปจนเงาแล้วก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยตอนนี้นี่มาแล้วจรวดมาแล้ว โอ้โหจรวดทั้งทีได้แค่9 บาท สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆมาครับแบบนี้แตกแบบนี้ scatter มา2ตัวบ่อยมากเลยนะ ตัวที่3หายไปไหนก่อนแค่นั้นแหละ ไปครับยาวๆครับ12ปึ้ง ปึ้ง ตอนนี้ทางเว็บเราก็มีโปรโมชั่นนะครับผมเดี๋ยวขอเพิ่ม bet เป็น20ก่อน มีโปรโมชั่นฝากแรกของวันรับไปเลย 3% หรือจะเป็นโปร 100% ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวต้องทำ turn 15 เท่านะครับผมโปร 3% ทำ turn เพียง1 เท่าก็ ถอนได้เลยนะครับผม แค่นั้นเอง แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมาย ตอนนี้ก็เหลือ600นะครับผม กับเปิดเลย20ของเรา ซึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยดูซิว่ามันจะมีความอลังการของหน้าจอไหมวันนี้ มันจะเบิ่มบั่มเบิ่มบั่มบึ้มบึ้มบึ้มไหม ตึงตึงได้อีก จึ๊กจรวดมาครับแบบนี้ ยังไงต่อเนื่อง43 บาทได้มา127 บาทนะครับ สวยครับเปิดนี้สวยงามอยู่สวยงามอยู่ ไม่ใช่ไม่ได้นะ ไปครับดูกันยาวๆครับ บิลละ20ครับ ปึ้ง เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปเล่นในค่าย slot XO นะครับผม เราจะมาซ้อมวิธีการไล่ bet กันนะครับผมก็จะเติมไปเกมละพันเกมละพันเกมละ500ก็ได้ครับผม ซ้อมวิธีไล่ bet สูตรไล่ bet เพื่อ โหดมันคนอื่นบ้างนี่ครับมานะครับแคนดี้ ตุ้ม รู้สึกว่าเราเล่นแต่ค่าย PG ซะเหลือเกิน ผมเห็นบางคนนี่50 บาทไปแตกเป็นหมื่น โอ้โห สูตรไล่เบ็ดเนี่ยสุดยอดจริงๆเลย แต่เรามาซ้อมมือกันครับ สูตรไล่เบ็ด เดี๋ยวแต่ไม่รู้ว่า เราจะทำได้ไหมนะ เรานี่สายเบ็ดเดียว ลุ้นอย่างเดียวเลยครับ ปั่นอย่างเดียวอ่ะ เรื่อยๆ เฮ้ย ง่วงนอนจริง นะ ทุ่มเทมากนะครับ แต่ทุกคนอย่าทุ่มทิ้งนะครับผม ขนาดผมง่วงนอนผมก็พยายามอัดคลิปให้ทุกคนดูนะครับผม เพื่อให้มีคลิปทุกวันทุกวันทุกวันให้คนได้ดูทุกวันว่า เออ กูเสียอีกแล้วนะ <laughs> มาอีก ยังไง จวบ รวมร่างเนาะ ลงมาอีก ได้อีก ปึ้ง ปึ้ง ระเบิดติดดอกติดต่อกัน ปึ้ง มาอีก 3 ลูกยังไง Candy Burst คูณ 2 ยังไงล่ะ ได้มา 614 นะครับผม เปิดนี้ เยอะ เอาให้สุด เอาแบตมึงอย่าเพิ่งหมด เอาให้สุด เอาให้สุด มาดิ ยังไง เปิดนี้เท่าไหร่ เปิดนี้เท่าไหร่ ตู้มีอีก ได้มา 700 นะครับผม 759 พอเลยครับผม พอเลย พักแล้วครับ แตกแล้วรางวัลก้อนโตซุปเปอร์มโหฬารรางวัลเมกานะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้เจอกันครับผม ไปแล้วครับ จุ๊บจุ๊บ